รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี กระผมนายเกียรติวงศ์ ศรีสุขา เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2530 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาเอกจิตรกรรม ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ในช่วงที่ผ่านมากระผมได้เข้ารับการสัมมนาฝึกอบรมในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 จนถึงปีการศึกษา 2563 เป็นต้นมา เช่น กระผมได้ผ่านการทดสอบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตในรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้กระผมยังได้ผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมในเรื่องต่างๆ เช่น ผ่านหลักสูตรการอบรมโครงการสุจริตไทยสำหรับข้าราชการผ่านระบบ e-learning ผ่านการทดสอบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ของโรงเรียนอุทัย สพม 3 และผ่านการอบรมการเป็นครูผู้ส่งเสริมการเรียนรู้ การเป็นพลเมืองอินเทอร์เน็ตอย่างมีความรับผิดชอบ เป็นต้น หมวดที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย กระผมปฏิบัติตนในด้านวินัยและการรักษาวินัยอย่างสม่ำเสมอ โดยยึดหน้าที่ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เช่น การปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน การอบรมนักเรียนประจำชั้นหน้าเสาธง เป็นต้น คุณธรรมและจริยธรรม กระผมได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ดำรงตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม มีจิตบริการและจิตสาธารณะ โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานสังคม โดยไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ จรรยาบรรณวิชาชีพ กระผมเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความศรัทธาในวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน การพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆ ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรม การพัฒนาความรู้ความสามารถวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลือเอาใจใส่ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค และพึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กระผมมีการปฏิบัติตนในด้านการศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือมีการนำความรู้เรื่องความพอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกัน มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้แอปพลิเคชันเพื่อการอดออม การจัดกิจกรรมช่วยเหลือดูแลนักเรียนโดยให้บริการตัดผมฟรี การเป็นผู้นำนักเรียนซ่อมแซมสื่อวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำป้ายนิเทศ เป็นต้น จิตวิญญาณความเป็นครู กระผมคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ ความตั้งใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลา ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละ อุทิศเวลาให้แก่การจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะอยู่ในเวลาหรือนอกเวลาราชการ จนกว่าจะปฏิบัติหน้าที่จนสำเร็จ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู กระผมปฏิบัติตนในด้านความมีจิตสำนึกในวิชาชีพครู โดยยึดถือหน้าที่ต่อตนเอง ต่อเพื่อนร่วมงาน และต่อผู้รับบริการคือนักเรียนเป็นหลัก ด้วยความเต็มใจ เช่น ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะครูที่ปรึกษา เยี่ยมบ้านนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย นอกเหนือจากเวลาราชการ หมวดที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน กระผมมีการปฏิบัติตนในด้านการจัดการเรียนการสอน โดยมีการนำการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยเฉพาะการออกแบบการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนไปได้ด้วยดี ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน กระผมได้มีการบริหารจัดการชั้นเรียนโดย 1. มีการหาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน เช่น จากตารางผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จำนวนและร้อยละของนักเรียนที่ได้รับผลการเรียนในรายวิชา ส21101 ทัศนศิลป์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทัศนศิลป์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นักเรียนที่มีระดับผลการเรียนอยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป มีจำนวน 172 คน คิดเป็นร้อยละ 70% ของนักเรียนทั้งหมด เป็นต้น การพัฒนาตนเอง กระผมได้ปฏิบัติตนในด้านการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น เข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ที่ทางโรงเรียนกำหนดหรือหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น โดยเฉพาะการอบรมออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมา เป็นต้น การทำงานเป็นทีม กระผมมีหลักการทำงานเป็นทีม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก ความสามัคคีกับเพื่อนร่วมงาน คอยรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังประโยชน์ หรือสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้งานสำเร็จลุเป้าหมายร่วมกันได้ด้วยดี งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา กระผมมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน อุทิศเวลาให้แก่งานราชการ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอยู่ในเวลาหรือนอกเวลาราชการ เช่น การเข้ารับการฝึกอบรมตามที่โรงเรียนกำหนดต่างๆ เป็นต้น การใช้ภาษาและเทคโนโลยี กระผมให้ความสำคัญในการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สื่อสารข้อมูลผ่านอีเมลและอินเทอร์เน็ต และกระผมได้จัดทำคลิปวิดีโอสื่อการสอน เช่น หัวข้อการวาดภาพบุคคล ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube และใช้คอมพิวเตอร์รวมถึงโทรศัพท์มือถือ เพื่อเป็นช่องทางที่สะดวกในการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ดังนี้
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จับป่า ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพวิมานประทานกล่อมใจใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพบมาแต่รังนอนเป่าเชยชิดช้อนลิ้มชงบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน สาบซ่านจับใจ
กับผมนายเกียรติวงศ์ศรีสุขาตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนปราจินราษฎรอำรุง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาเข้าประเมินการปฏิบัติการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยอันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนาตนพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดประโยชน์ผลดีสูงสุดทั้งทางด้านการจัดการชั้นเรียนและการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้เต็มศักยภาพกระผมขอขอบพระคุณครับ
รังสรรค์แต่สิ่ง งดงามสดใส